สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวนะคะทำให้มะนาวของเรานะคะเร่งการเจริญเติบโตติดดอกติดผลได้ดีและก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยใบหยิกใบงอด้วยค่ะ
ส่วนที่ยายปันใช้วันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะใครมีมากมีน้อยใช้ได้เลยนะคะยายปังก็ใช้ประมาณหนึ่งลิตรเนาะวันนี้ แล้วก็จะมีไข่หนึ่งฟองนะคะ จะมีเกลือนะคะ ใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ นี่นะคะ เปลือกนะคะ เอาขยำใส่ไปเลย ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมส่วนไข่เราก็จะมีโปรตีนเนาะ เนี่ยค่ะน้ำซาวข้าวนะคะมีวิตามินมากมายเลยบำรุงให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตและแข็งแรงได้ดี
เร่งการติดดอกติดผล
นี่นะคะไข่ของเรายายปังก็ขยำไปเลย ขยำให้แตกเลยเนาะ เนี่ยค่ะ
หรือท่านผู้ชมจะตีไข่ให้แตกก่อนแล้วถึงค่อยเอามาใส่ในน้ำซาวข้าวของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ
นี่เลย คนไปเลยนะคะ
ยายปังก็ทำแบบง่ายๆแบบเราไม่ต้องคิดมากเนาะใส่ปุ๋ย ทำเกษตรเนี่ยค่ะ
ยายปังก็จะใช้เกลือนะคะ
ยายปังก็จะใช้เกลือนะคะสองช้อนชาก็ประมาณหนึ่งช้อนแกงของเราค่ะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเรานะคะ
เตรียมน้ำไว้สิบลิตรนะคะเทลงไปเลย
รดได้กับพืชผักทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับก็ใช้รดได้ค่ะ ส่วนที่ยายปันใช้ป้องกันแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยแมลงต่างๆที่มากัดกินใบผักของเราและทำให้พืชผักของเรานะคะใบหยิกใบงอเนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้ น้ำยาล้างจานนะคะ
ก็เตรียมน้ำไว้หนึ่งลิตรยายปังก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกะเอานะคะ ยายปังไม่ได้เอาช้อนมาเนาะ ก็ประมาณนี้
เราจะไปฉีดพ่นนะคะ
เนี่ยค่ะฉีดพ่น แบบง่ายๆนะคะของที่เราหาได้ง่ายๆค่ะ ฉีดง่ายๆเลยเขย่าขวดก่อนนะคะ
ยายปานก็จะมาลดต้นมะนาวของยายปานก่อนนะคะบำรุงให้ติดดอกติดผลได้ดี
ใช้รดให้ชุ่มเลยนะคะบำรุงเอาไว้เลยนะคะ
ยายปังก็จะใช้รดนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
ไม่จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยนะคะยายปังก็จะใช้รดไปเลย
เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยค่ะ ยายปังก็จะมาบำรุงผักบุ้งนะคะ ที่ยายปานหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะ ใบเขาจะไม่ค่อยสวยนะคะ ใบเขาจะออกเหลืองแบบนี้เราบำรุงเอาไว้เลยนะคะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวใบงามนะคะ เร่งการเจริญเติบโต ใบใหญ่ใบเขียวใบงามได้อย่างดีเลยค่ะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ สวยมะนาวของยายปานนะคะ ใบหยิกใบงอใบไม่สวยนะคะยายปานก็จะมาฉีดพ่นนะคะ สองสามวันครั้ง
ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ พริกนะคะ ฉีดได้เลยค่ะ ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนนะคะ แบบวิธีเร่งด่วนแบบง่ายๆเลยกระถางนี้นะคะยายปานใช้ฉีดพ่นไปนะคะเนี่ยค่ะ ใบไม่หยิกไม่งอเลยนะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ก็มีลูกให้กินตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ มะนาวต้นนี้นะคะ ที่เขาติดดอกไปแล้วก็กำลังติดลูกเนาะเนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆก็มีลูกให้กินตลอดทั้งปีนะคะ ใบจะสวยมากเลยค่ะมันใช้ฉีดพ่นแมลงเอาไว้นะคะ
ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยต่างๆ แบบวิธีเร่งด่วนของเรานะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ